สวัสดีครับเรื่องดังหลังข่าวกับผมปฏิพัทธ์ เข็มทิศนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 16 มีนาคม 2566 ครับทักทายไปยังคุณผู้ชมที่กำลังดูเราสดๆทั้งทางทีวีช่อง 2 NBT2HD และที่รับชมผ่านทาง Facebook Live นะครับเพจ Live NBT2HD เข้ามาแล้วครับทักทายกันได้กดไลค์กดแชร์ครับมาพูดคุยร่วมแสดงความคิดความเห็นสวัสดีพี่มานะสวัสดีคุณพี่เพียวราเพชรราก็มาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเรียกได้นะครับว่า2 วันมานี้หลายคนติดตามกันอย่างต่อเนื่องกับเหตุการณ์สารวัตรคลั่งที่ใช้อาวุธปืนกราดยิงบริเวณที่พักย่านสายไหมสร้างความแตกตื่นให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงครับกินเวลายาวนานข้ามวันข้ามคืนกว่า 27 ชั่วโมง ก่อนที่สุดท้ายครับเจ้าหน้าที่หน่วยอรินทราช 26 แล้วก็หน่วยคอมมานโดครับร่วมกันเข้าปิดล้อมบ้านพักแล้วก็นำบันไดไปตั้งที่ระเบียงบ้านบุกเข้าชาร์จแล้วก็คุมตัวได้ในที่สุดเนื่องจากผู้ก่อเหตุยิงต่อสู้ครับจึงถูกเจ้าหน้าที่ยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสจากนั้นเจ้าหน้าที่เร่งนำตัวผู้ก่อเหตุส่งโรงพยาบาลแต่สารวัตรรายนี้ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับเสียชีวิตในเวลาต่อมาแม้เหตุการณ์นี้จะไม่มีผู้บริสุทธิ์ต้องสูญเสียแต่เมื่อทราบต้นสายปลายเหตุที่เกิดขึ้นก็ถือเป็นการสะท้อนปัญหาสังคมซ้ำแล้วซ้ำอีกกับเรื่องของสุขภาพจิตของเจ้าหน้าที่รัฐที่มีอาวุธปืนในครอบครองครับวันนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องดังกล่าวเรื่องนี้กันครับ คุณผู้ชมครับเรามาสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับไล่เลียงครับไทม์ไลน์การเกิดเหตุกรณีสารวัตรคลั่งกราดยิงในพื้นที่ชุมชนย่านสายไหมใช้เวลารวม 27 ชั่วโมงครับเจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ครับเริ่มจากช่วงเวลา 11 โมงเช้าของวันที่ 14 มีนาคมครับเพจสายไหมต้องรอดเขาโพสต์รายงานว่าพบชายคลุ้มคลั่งก่อเหตุกราดยิงในพิกัดบ้านมั่นคงซอยจิรมกรเขตสายไหมเบื้องต้นนะครับทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจอายุประมาณ 50 ปีได้นัดเพื่อนที่ทำงานให้มาหาที่บ้านแต่เมื่อมาถึงก็ใช้อาวุธปืนกราดยิงออกมาจากภายในแล้วก็เดินระเบิดอารมณ์อยู่ด้านหน้าบ้านขณะที่ตำรวจสน.สายไหมเองเขาก็เร่งเข้าระงับเหตุครับส่วนสาเหตุกำลังตรวจสอบในขณะนั้นครับยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตหลังจากนั้นครับช่วงเที่ยงวันเดียวกันครับทราบชื่อชายคลุ้มคลั่งรายนี้ก็คือพันตำรวจโทกิติการแสงบุญหรือว่าสารวัตรการอายุ 51 ปี สังกัดศูนย์พัฒนาด้านการข่าวสันติบาลยิงปืนอยู่ภายในบ้านพักของตนเองครับเพื่อนผู้ก่อเหตุได้ให้ข้อมูลว่าสารวัตรกานต์นั้นมีอาการป่วยทางจิตแล้วก็โทรศัพท์ให้มารับที่บ้านแต่พอมาถึงหน้าบ้านก็มีอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ยิงปืนออกมาจากภายในบ้านฮะหลังจากนั้นครับพันตำรวจเอกรังสรรค์สอนศิลป์ผู้กำกับการสน.สายไหมพร้อมด้วยพลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์ครับผู้บังคับการตำรวจนครบาล2ผู้บังคับการ191รวมไปถึงหัวหน้าของสารวัตรกานต์เขาก็เข้ามาควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในเขตพื้นที่ที่เกิดเหตุครับพร้อมกำลังตำรวจหน่วยอรินทราชและก็หนุมานกองปราบรวมแล้วกว่า100นายเขาก็เตรียมความพร้อมปฏิบัติการโดยได้กันผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้นออกนอกพื้นที่ ต่อมาครับช่วงบ่ายชุดเจรจาเข้าเกลี้ยกล่อมก็เข้าไปเจรจานะครับแต่ก็ไม่เป็นผลครับพร้อมทั้งมีกองทัพสื่อมวลชนมาเกาะติดสถานการณ์รายงานกันเป็นระยะระยะด้วยแต่ก็ปรากฏครับว่ากลับยิ่งสร้างความกดดันอย่างหนักให้กับสารวัตรกานต์มีการยิงปืนสวนออกมาเป็นระยะระยะกว่า 20 นัดทีมข่าวเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์เพื่อนบ้านของสารวัตรกานต์ไปฟังกันดูครับว่าในมุมมองของเพื่อนบ้านของสารวัตรกานต์ เขาเป็นคนยังไงกันบ้างครับ
ทีเนี้ยมาถึงเพื่อนบ้านเราอย่างสารวัตรกานต์เนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยในช่วงก่อนที่จะเกิดเหตุเขาเป็นยังไงลักษณะนิสัยอะไรเงี้ยเห็นบอกว่า
ปกติครับพี่เขาไม่มีพิษมีภัย
อืม อืม
ครับ ปกติเลยคือเหมือนคนอย่างเราทั่วไปเลยครับ
อืมชีวิต
ใช่ครับปกติมากพี่
อืม
คือถ้าคนมันมี สติไม่ดีหรือว่ามีอาการทางจิตอ่ะ มันต้องมีอาการออกแล้วพี่แต่นี่คือเขานิ่ง นิ่งแล้วก็คือเห็นใครเขาก็ยิ้มปกติเลยครับ
อืม อืมอืมเหมือนอยู่ๆพอหลังจากนั้นเก็บตัวก็มาเกิดเหตุขึ้นเลยมันไม่ได้มีสัญญาณบอกอะไรจากตัวเขา
ใช่ไม่มีสัญญาณบอกเลยครับ
เออ
หลังจากเวลาผ่านไปนานกว่า 5 ชั่วโมงครับทางตำรวจยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้หน่วยอรินทราชเองเข้ามากระชับพื้นที่นะครับแล้วก็วางสิ่งกีดขวางเพื่อความปลอดภัยตามมาด้วยการตัดไฟเพื่อกดดันโดยผู้บังคับการตำรวจสันติบาลท่านได้มาพยายามเกลี้ยกล่อมแล้วก็จะพาตัวไปรักษาครับแต่ก็ไม่มีการใช้กำลังเข้าจับกลุ่มเพราะการก่อเหตุครั้งนี้ไม่มีการจับตัวประกันนะครับขณะที่พบว่าผู้ก่อเหตุนั้นมีปืน2กระบอกยิงออกมาแล้ว48นัดด้วยกันแต่ยังไม่รู้ว่ามีกระสุนเหลืออยู่เท่าไหร่และทางตำรวจก็ได้ขอความร่วมมือสื่อมวลชนที่มาทำข่าวให้ออกนอกพื้นที่แล้วก็ทยอยย้ายพี่น้องประชาชนโดยรอบให้ออกไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยด้วย ผ่านไปกว่า 9 ชั่วโมงครับสารวัตรกานต์ก็ยังไม่มอบตัวนะครับของเมื่อวันที่ 14 ด้านพลตำรวจโททิติแสงสว่างครับผบชน.ท่านเดินทางมาที่เกิดเหตุนะฮะแล้วก็เปิดเผยว่าขณะนี้รับรู้ข้อมูลข่าวสารคร่าวๆจากสื่อมวลชนก็เข้ามาติดตามสถานการณ์โดยก็จะพยายามไม่ให้เกิดความสูญเสียกับทั้งผู้ก่อเหตุแล้วก็กับทางตำรวจผู้ปฏิบัติงานรวมถึงพี่น้องประชาชนในชุมชน ตลอดทั้งบ่ายของวันนั้นครับมีการพยายามเจรจาพูดคุยเกลี้ยกล่อมกันโดยตลอดจนเข้าสู่ช่วงค่ำครับสัก 6:45 นาทีครับช่วงค่ำก็มีเสียงปืนดังขึ้นกว่า 10 นัดพร้อมกับเสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้งกระทั่งเจ้าหน้าที่ได้ประกาศให้สื่อมวลชนนั้นออกนอกพื้นที่เนื่องจากมีการใช้แก๊สน้ำตาแต่ปรากฏว่าแก๊สน้ำตาก็ไม่สามารถทำให้สารวัตรกานต์นั้นมอบตัวได้ เวลา 4 ทุ่มครึ่งครับตำรวจเกลี้ยกล่อมสารวัตรกานต์โดยให้ วิดีโอคอลครับได้คุยกับคุณแม่แล้วก็อดีตภรรยารวมไปถึงลูกแต่สารวัตรเองก็ไม่ได้ยอมคุยด้วยครับแล้วก็บอกว่าขอใช้ชีวิตของตัวเองไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาเกี่ยวครับหลังจากนั้นตำรวจก็ใช้วิธีพูดคุยให้กำลังใจพูดให้มีการระบายความอัดอั้นในใจออกมาซึ่งระหว่างนี้ครับในส่วนของตำรวจเองก็ได้ประสานจิตแพทย์เข้ามาช่วยให้คำแนะนำโดยตลอดเลยนะครับขณะที่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านได้เรียกประชุมกำหนดยุทธวิธีเพื่อควบคุมสถานการณ์ดูแลประชาชนได้ให้หน่วยคอมมานโดแล้วก็อรินทราช26เข้าประจำจุดเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับแผนปฏิบัติการหากเกิดอะไรขึ้นมาให้เกิดความปลอดภัยที่สุด ตี 2ครับคืนวันนั้นครับหน่วยอรินทราชแล้วก็คอมมานโดปิดล้อมบ้านพักแล้วก็ระดมยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปภายในบ้านกว่า 20 ลูกแต่สารวัตรกานต์ก็ยังไม่ยอมมอบตัวกระทั่งเช้าตรู่วันรุ่งขึ้นคือ 15 มีนาคม 6 โมงเช้ามีการเจรจาไม่เป็นผลนะครับตำรวจก็เริ่มรุกหนักมีการปีนบ้านพร้อมกับบอกให้ผู้ก่อเหตุนั้นวางอาวุธจากนั้นก็ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นอีกเป็นระลอกระลอกขึ้นมาครับช่วงสายครับตำรวจก็เปลี่ยนมาใช้วิธีละมุนละม่อมครับมีการร้องเพลงฮะจดหมายจากแนวหน้าของยอดรักสลักใจแล้วก็ร้องเพลงลูกทุ่งที่คาดว่าสารวัตรกานต์นั้นอาจจะชื่นชอบเพื่อเป็นการกล่อมให้คลายความเครียดจากนั้นอีกไม่นานอึดใจครับเป็นความหวังขึ้นมาครับเหมือนว่าเพลงก็จะดูเหมือนว่าเป็นผลครับสารวัตรกานต์มีปฏิกิริยาที่เย็นลงกระทั่งตัดสินใจส่งสัญญาณยอมเปิดประตูเพื่อจะพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตามมาด้วยการเปิดเผยภาพสารวัตรกานต์ครับที่อยู่ในอาการอ่อนเพลียขณะเก็บตัวอยู่ในบ้านพักก็พบข้าวของกระจัดกระจายในห้องแล้วก็มีภาพของหมวกเหล็กกันกระสุนของเจ้าหน้าที่หน่วยอรินทราชที่มีรอยถูกยิงแต่ไม่ทะลุนะครับเผยแพร่ออกมาผ่านสื่อทำให้ทราบกันนะครับว่าสถานการณ์ยังไม่ได้ดีขึ้นเที่ยง 20 นาทีของ 15 มีนาคมเมื่อวานนี้ครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสท่านผบ.ตร.ท่านเดินทางเข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุด้วยตนเองแล้วก็เข้าไปพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์กับสารวัตรกานต์โดยใช้ภาษาเหนืออู้คำเมืองเจรจาครับไปฟังบางช่วงบางตอนเมื่อวานนี้ครับ
เพื่อความปลอดภัยของตั้งเฮาตัวนะ ตอนที่เขามีได้รับบาดเจ็บคนนี้จะตอนมีการประหารกัน ไม่ได้บาดเจ็บนะ
ผมจะบอกเออ ผมขอบอกเรื่องที่สบ ผมนี่ก็คือพระเจ้าต้นจับ ผม
การเห็นบอกว่าเป็นคนแปลอี
แฟนผมอยู่เชียงใหม่ครับอยู่อำเภอสันแปงครับสายหนึ่งครับ
อ่า
นี่ครับคือพี่ชายผมเนี่ยตกลงยังไงนะตำรวจที่เจ้า
พี่ชายหรือน้องชาย
ไอ้ครับ
ได้นะ
ที่ท่านตำรวจที่การแต่งผู้ชายอยู่แบบจริงท่านชาวบ้านแต่งครับ อยู่แถวเชียงรายครับ
นี่ยังไม่ได้นอนเลยเนี่ยเสียงยังไม่ได้นอนเลย
ก็นอนไปไม่กี่ไปเนี่ยครับครับผบครับ
ครับ
แต่การเจรจาคุณผู้ชมครับไม่เป็นผลสารวัตรกานต์เนี่ยไม่ยอมวางอาวุธครับทางเจ้าหน้าที่ได้นำกำลังบุกเข้าไปยังบ้านของสารวัตรกานต์โดยได้มีการยิงเปิดทางเพื่อเข้าชาร์จตัวก่อนมีเสียงปืนดังทั้งสองฝ่ายตอบโต้กันหลายนัดเลยครับหลังเสียงปืนสงบลงครับตำรวจเข้าเคลียร์พื้นที่แล้วก็ให้รถพยาบาลเข้าไปเคลื่อนย้ายสารวัตรกานต์ที่ได้รับบาดเจ็บนำตัวขึ้นรถพยาบาลไปรับการรักษาจากนั้นในช่วงกลางดึกครับผู้กำกับการสน.สายไหมแจ้งต่อสื่อมวลชนว่าสารวัตรกานต์ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตแล้วเมื่อเวลา 21:56 น.ของวันที่ 15 มีนาคมและนี่ก็คือลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตลอด 27 ชั่วโมงระทึกนะครับของชาวชุมชนบ้านมั่นคงซอยจิรมกรเขตสายไหมครับ หลังเกิดเหตุการณ์สารวัตรกานต์ครับช่วงเช้าวันนี้ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กรมสุขภาพจิตได้เจ้าหน้าที่กทมด้วยนะครับได้ลงพื้นที่ไปดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ฮะ พันตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์มีสวัสดิ์รองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2 เจ้าหน้าที่จากสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครและกรมสุขภาพจิตเขาลงพื้นที่ไปบ้านมั่นคงสายไหม 46 เขตสายไหมครับมีการพูดคุยกับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงให้บริการตรวจสุขภาพด้วยหลังจากเกิดเหตุกรณีสารวัตรกานต์โดยรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2 ครับท่านก็บอกครับว่าวันนี้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลเยียวยาจิตใจและดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบครับ
วันนี้เราได้มาลงพื้นที่ในการสำรวจ ลูกบ้านต่างๆที่รับผลกระทบทั้งด้านกายภาพ ซึ่งรับความเสียหายจากเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ จากเจ้าที่ก็ตามหรือจากผู้ก่อเหตุก็ตามหรือ บุคคลในพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ที่รับผลกระทบทางจิตใจ มีทีมงานเข้ามาดูแลนะครับโดยกรมสุขภาพจิตนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านในชุมชนเองคุณผู้ชมเขาก็กลับเข้าบ้านกันแล้วครับบางคนก็บอกนะครับว่ารอบบ้านเนี่ยยังมีกลิ่นของแก๊สน้ำตาก็มีอาการแสบหูแสบตาครับบางบ้านเนี่ยมีรอยกระสุนปืนด้วยซึ่งได้แจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบแล้วด้วยส่วนใหญ่เนี่ยก็โล่งใจแล้วก็ไร้ซึ่งความกังวลไปฟังเสียงชาวบ้านกันหน่อยครับ
ก็คือกลิ่นยังแรงอยู่ คือยังมีกลิ่นแก๊สกลิ่นอยู่เพราะว่าหลังบ้านคือมันกลิ่นมัน ตีเข้ามาจากหลังบ้านนะพี่ มันเป็นตัวมุ้งลวดค่ะพี่แล้วกลิ่นมันเข้ามาจากทางในครัวหลังบ้าน
นอกจากแก๊สน้ำตาแล้วอะค่ะมีข้าวของอะไรอย่างนี้เสียหาย
เพราะของไม่มีค่ะจะมีแค่ข้างบ้านที่เป็นรอยเหมือนเป็นรอยกระสุนแค่นั้น ค่ะพี่ เป็นข้างบ้านค่ะพี่ตรงเนี้ยตรงข้างบ้านค่ะเป็นกำแพงบ้านเป็นไม่เยอะค่ะพี่รูเดียวเพราะว่า แจ้งค่ะเมื่อวานนี้มีเจ้าหน้าที่เข้ามาก็เขาให้ไปแจ้งความไว้ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบค่ะพี่ ก็น่าจะให้เยียวยาค่ะพี่ประมาณแบบว่าให้มาดูว่าเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ ค่ะ ก็กังวลอยู่ครับพี่ใช่กังวลอยู่เพราะว่ามันคือในบ้านคือมันมีกลิ่นด้วยไงมีแก๊สอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมันกลัวว่าถ้าเกิดเขามานอนแล้วมัน มีผลกระทบอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
แล้วกลางคืนนอนหลับไหมคะคุณป้ามีฝันร้ายไหมจากหรือว่าเสียงปืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เรารู้สึกแบบว่า
ไม่มี ไม่มีไม่มีปกติค่ะ
ร้อนในหูไม่มีนะคะ
มันอยู่ที่จิตใจต้องมั่นคงหนูต้องสู้ๆ
ด้านนางสาวทัศนีพุทธแก้วคนนี้เป็นประธานชุมชนเขาก็บอกนะครับว่าพบบ้านเรือนในเขตชุมชนได้รับความเสียหายมากกว่า 50 หลังคาเรือนเลยโดยแก๊สน้ำตานั้นกระจายไปทั่วบริเวณครับหลังจากนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการของหมู่บ้านแล้วก็อาจจะมีการทำบุญเพื่อเรียกขวัญกำลังใจของคนในชุมชนด้วยครับ
เสียหายมันก็เสียหายหลายหลังอยู่ เหมือนบริเวณเนี้ยเพราะว่ามันเป็นทางแบบทางเดียวไงเหมือนแก๊สน้ำตานี่ก็โดนกันไปทั่วเลยแต่ในกรอบที่สีแดงๆนั่นคืออันตรายที่สุด
อืม ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
กรอบแดงนี่คือกี่หลังคาเรือนได้คะ
ที่ในกรอบแดงนี้ก็อยู่ในโซนนี้ประมาณเกือบ50หลังคาเรือนได้
อืม
ส่วนมากที่เขาแจ้งเนี่ยเขาได้รับผลกระทบแบบไหนยังไงบ้างอะคะ
คือก็มีอาคารแบบแต่ ส่วนมากก็จะเป็นสภาพจิตใจมากกว่า
อืม
เขาต้องการให้เราดำเนินการอะไรยังไงไหมคะ
ก็เกี่ยวกับดูแลเยียวยา
อืม
จิตใจสภาพจิตใจ
อืม
อาคารบ้านเรือนที่บ้านบางหลังที่โดนกระทบอะไรแบบนี้
อืมกระทบนี่คือมันเป็นลักษณะของอะไรคะเป็นลูกกระสุนหรือเป็นอะไร
ก็เหมือน ใช่เป็นรูที่ลูกกระสุนเนี่ย
อืมหนักๆจะเป็นบ้านหลังไหนอะไร
บ้านที่ติดกันนี้แถวนี้แหละค่ะเนี่ย
ขณะที่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้แสดงความเสียใจกับญาติของผู้สูญเสียนะครับยืนยันว่าการระงับเหตุเป็นไปเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่ายมากที่สุดพร้อมกับยอมรับครับว่าชุดอรินทราช26นั้นมีการใช้กระสุนจริงเนื่องจากสารวัตรกานต์มีอาวุธที่เป็นกระสุนจริงในการก่อเหตุแล้วก็มีการยิงตอบโต้โต้ตอบกันตลอดเวลาครับทำให้ชุดปฏิบัติการนั้นจำเป็นต้องมีอาวุธที่เท่าเทียมกันโดยตลอดทั้ง2วันคุณผู้ชมมีการประเมินร่วมกับหมอจิตเวชของกรมสุขภาพจิตเพื่อวางแผนเข้าระงับเหตุมาโดยตลอดแต่ด้วยสภาวะความเครียดของสารวัตรกานต์เองก็ไม่ยอมรับข้อเสนอใดๆเลยแม้กระทั่งตัวท่านผบ.ตร.โทรศัพท์พูดคุยด้วยภาษาเหนือก็ยังพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่ยอมวางอาวุธจึงตัดสินใจเข้าใช้ปฏิบัติการตามที่เห็นครับส่วนสาเหตุที่สารวัตรกานต์คลุ้มคลั่งน่าจะมาจากสภาพจิตก่อนหน้าที่ทราบว่ามีการรักษาตัวที่โรงพยาบาลในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ปกปิดอาการ ส่วนเรื่องของความเครียดในการทำงานน่าจะไม่มีฮะและการโยกย้ายมาปฏิบัติงานด้านการข่าวของตำรวจสันติบาลเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ก็เป็นไปตามความสมัครใจเพิ่งมีอาการผิดปกติ 5 วันก่อนเกิดเหตุไม่มาปฏิบัติราชการทำให้ผู้บังคับบัญชานั้นโทรศัพท์ไปสอบถามแต่พบนะครับว่าพูดจาผิดปกติจึงนำแพทย์ไปรับที่บ้านเพื่อพาตัวมารักษาแต่ก็ถูกปฏิเสธและมีการโต้ตอบกลับด้วยอาวุธ ด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านร่วมกับตำรวจสน.สายไหมครับตรวจสอบผลการชันสูตรศพของสารวัตรการสารวัตรฝ่ายปกครองศูนย์พัฒนาด้านการข่าวของกองบัญชาการตำรวจสันติบาลก่อนนำผลไปสรุปสำนวนคดีครับโดยท่านรองผบ.ตร.ท่านเปิดเผยนะครับว่าแพทย์รายงานสาเหตุการเสียชีวิตมาจากการเสียเลือดจุดที่กระสุนเข้าหลักๆเนี่ยจะอยู่บริเวณร่างกายช่วงหน้าอกลงไปครับมีกระสุนทะลุปอดแล้วก็มีอาการตกเลือดในช่องท้องครับยืนยันว่าชุดปฏิบัติการไม่ได้หวังเอาชีวิตแต่เนื่องจากเจ้าหน้าที่ที่ใช้กระสุนยางและปืนไฟฟ้าพยายามบุกเข้าควบคุมตัวในเบื้องต้นแต่ถูกสารวัตรการยิงปืนกระสุนจริงตอบโต้ทำให้ตำรวจอีกชุดหนึ่งที่ใช้กระสุนจริงตัดสินใจยิงเปิดทางจนสารวัตรการกระโดดหนีจากหน้าต่างชั้น2ตามภาพที่เห็นไปฟังรองผบ.ตร.พูดเรื่องนี้ครับ
สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยที่เสียชีวิตคือการเสียเลือดนะครับแต่แล้วเบื้องต้นเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าสารอะไรที่มันมาจาก เหมือน สารเสพติดอะนะครับก็เบื้องต้นแต่ผมก็ให้คุณหมอเนี่ยให้ตรวจให้ละเอียดผลการตรวจเรื่องสารเสพติดในเลือดทั้งหมดเนี่ยเราตรวจต้องละเอียดเลยนะครับเพื่อจะได้ตอบ ข้อซักถามหรือข้อสงสัยให้ได้นะครับ
สารเสพติดในที่นี้หมายรวมถึงกัญชาด้วยไหมคะ
เบื้องต้นกระสุนมันเข้าจุด
ก็เบื้องต้นเป็นสารในกลุ่มของ กัญชาครับ ครับ
กระสุนมันเข้าจุดสำคัญจุดไหนที่ทำให้เป็นเสียชีวิตได้ครับท่าน
กระสุนเนี่ยเท่าที่เราเห็นนะครับ มันมีกระสุนมันทะลุหมดแต่มันทำให้ตกเลือด จากในช่องท้องก็คือในส่วนปอดนะครับในสมองไม่มีส่วนบนหัวใจไม่มีรอยกระสุน ในสมองไม่มีรอยกระสุน นะครับและเกิดจากการที่เสียเลือดแต่รายละเอียดเนี่ยคุณหมอขอให้ตรวจให้เสร็จเพื่อรายงาน ในรูปคดีให้กับพนักงานสอบสวน
ทั้งนี้นะครับพี่ชายของสารวัตรการซึ่งท่านก็เป็นตำรวจก็ติดใจสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตว่าเกิดจากการทำร้ายร่างกายหรือไม่แต่ประเด็นนี้ครับสามารถอธิบายทางการแพทย์ได้ว่าเกิดจากการปะทะจากนี้ครับจะหารือเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบรวมไปถึงครอบครัวสารวัตรการเพราะว่าก็เคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่สร้างคุณงามความดีมาโดยตลอดรับราชการและทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติขณะเดียวกันครับตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้เข้ารวบรวมกระสุนแล้วก็พยานหลักฐานต่างๆพร้อมกับจำลองเหตุการณ์ก่อนนำผลมาประกอบสำนวนคดีครับ สำหรับร่างของสารวัตรกานต์เองทางครอบครัวก็จะนำไปตั้งสวดอภิธรรมที่วัดสุทธิสะอาดย่านคลองสามวาโดยมีกำหนดการสวด1คืนก่อนจะทำพิธีฌาปนกิจและก็จะนำเถ้ากระดูกกลับภูมิลำเนาต่อไปครับ คุณผู้ชมครับเหตุการณ์กรณีของนายตำรวจเครียดย่านสายไหมที่เล่าไปเมื่อครู่ครับสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากขณะที่นายกรัฐมนตรีท่านเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของนายตำรวจที่เสียชีวิตพร้อมทั้งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเร่งเยียวยาดูแลประชาชนในพื้นที่เกิดเหตุด้วยครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีท่านได้ติดตามสถานการณ์มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ครับให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประเมินสถานการณ์ดำเนินการให้เรียบร้อยรัดกุมพิจารณาไม่ให้เกิดผลกระทบต่อชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ แม้เมื่อทราบข่าวว่านายตำรวจผู้ก่อเหตุนั้นเสียชีวิตท่านนายกรัฐมนตรีรู้สึกเสียใจแล้วก็ได้แสดงความเสียใจไปยังครอบครัวพร้อมทั้งระบุนะครับว่าไม่อยากให้เกิดการสูญเสียส่วนในพื้นที่ที่เกิดเหตุหากเกิดความเสียหายแก่สุขภาพทรัพย์สินและก็บ้านเรือนของประชาชนนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบดูแลเยียวยาประชาชนในพื้นที่ด้วยและให้ทุกหน่วยงานโดยเฉพาะทหารตำรวจดูแลสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจของเจ้าหน้าที่ใต้บังคับบัญชาและก็รายงานตามลำดับชั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกด้านพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถครับจเรตำรวจแห่งชาติท่านสั่งหัวหน้าชุดสุ่มตรวจของตำรวจนครบาลและก็ตำรวจภูธรทุกภาคครับให้ตรวจความพร้อมข้อมูลด้านสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพร่างกายของข้าราชการตำรวจเพื่อให้สอดรับกับการถอดบทเรียนกับกรณีที่เกิดขึ้นด้วยส่วนประชาชนหากพบเห็นหรือว่าสงสัยเกี่ยวกับพฤติกรรมตำรวจที่ไม่แน่ใจว่าเข้าข่ายด้านจิตเวชหรือมีอาการทางจิตหรือไม่นั้นนะครับสามารถแจ้งไปยังสำนักงานจเรตำรวจได้ผ่านทางช่องทาง JCOM ซึ่งเป็นระบบร้องเรียนร้องทุกข์ออนไลน์ได้ทันทีตามที่ขึ้นในหน้าจอด้านล่างนี้นะครับ ขณะที่จิตแพทย์ท่านก็ชี้นะครับว่าเหตุกราดยิงกว่า 96% ไม่ได้มาจากผู้ป่วยแต่เกิดจากอาการเครียดสะสมทะเลาะเบาะแว้งรวมไปถึงอาการมึนเมาซึ่งที่ปรึกษาทางกรมสุขภาพจิตก็แนะนำนะครับว่าเมื่อป่วยแล้วต้องรักษาบำบัดไม่ใช่เพียงแค่ให้ยาทานแล้วจะหายนะครับ นายแพทย์ยงยุทธวงศ์พิรมสารครับที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตท่านเปิดเผยใน Facebook ส่วนตัวของท่านนะครับบอกว่าบทเรียนจากกรณีกราดยิงในกลุ่มผู้มีอำนาจครอบครองอาวุธปืนหากจะไม่เกิดขึ้นซ้ำต้องใช้มาตรการดูแลสุขภาพนำมาตรการจัดการเชิงวินัยโดยระบุนะครับว่าจากการศึกษาในระดับโลกเนี่ยเหตุการณ์กราดยิงกว่า 96% ไม่ได้มาจากผู้ป่วยครับแต่มักจะพบในบุคคลที่มีความเครียดสะสมทะเลาะเบาะแว้งรวมไปถึงผู้ที่มึนเมาและไม่ถึง 5% ที่มีอาการป่วยทางจิตส่วนใหญ่เนี่ยจะพบในโรคที่ไม่ได้รับการรักษาก็คือโรคจากการติดยาเสพติดและก็โรคจากการหลงผิดที่รุนแรงหากได้รับการรักษาโอกาสที่จะก่อเหตุรุนแรงก็จะน้อยลงมากครับ นอกจากนี้ครับคุณหมอก็ยังระบุอีกนะครับว่าหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนควรให้ความสำคัญกับมาตรการการดูแลสุขภาพจิตอย่างเป็นระบบแล้วก็มีคุณภาพครับยิ่งบุคคลที่อยู่ในสายความมั่นคงต้องดูแลมากกว่าคนทั่วไปตั้งแต่ด้านการป้องกันอย่างเช่นการคัดกรองสุขภาพจิตร่วมกับการตรวจสุขภาพประจำปีของบุคคลในสถานประกอบการสำหรับบุคคลที่ป่วยแล้วก็จะต้องได้รับการบำบัดรักษาไม่ใช่เพียงแค่จ่ายยาให้ทานต้องมีการดูแลด้านสังคมจิตใจร่วมด้วยครับโดยเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนในองค์กรต้องช่วยกันจัดการ3อย่างด้วยกันก็คือ 1. จัดการความเครียด 2. จัดการการเงินและ 3. จัดการสัมพันธภาพระหว่างเจ้านายลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานสิ่งเหล่านี้คือมาตรการการดูแลมากกว่ามาตรการทางจิตใจนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาในระยะยาวกลุ่มผู้มีอำนาจในการใช้อาวุธปืนเพื่อป้องกันเหตุรุนแรงซ้ำจำเป็นต้องทบทวนอาชีพที่สามารถใช้อาวุธปืนรวมถึงกฎหมายการควบคุมอาวุธปืนจะสามารถช่วยลดเหตุการณ์ร้ายแรงได้ คุณผู้ชมครับแม้เหตุการณ์กราดยิงจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักในประเทศไทยหากเทียบกับสหรัฐอเมริกาหรือประเทศอื่นๆในโลกแต่หนึ่งในคำถามที่ผุดขึ้นมาทันทีเมื่อเห็นข่าวกรณีสารวัตรคลั่งนะครับว่าทำไมประเทศไทยถึงมีข่าวเรื่องของการยิงกันตายรายวันบ้านเราปืนหาง่ายขนาดนั้นเลยหรือเปล่าแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นพฤติกรรมเลียนแบบวนเวียนไปไม่จบไม่สิ้นอีกนานแค่ไหนครับ คุณผู้ชมครับเรามาย้อนดูเหตุการณ์กราดยิงในประเทศไทยครับแม้จะไม่บ่อยแต่ก็ต้องน่าจับตาไว้นะครับเหตุการณ์กราดยิงครั้งสำคัญที่เข้าขั้นโศกนาฏกรรมที่คนไทยต้องตกตะลึงกับกรณีจากคลั่งกราดยิงที่โคราชกรณีนี้นะครับเกิดขึ้น 8 กุมภาพันธ์ปี 63 เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 31 คนบาดเจ็บ 57 คนจำนวนนี้บาดเจ็บสาหัสถึง 32 คนเหตุการณ์ยิงนี้ครับถือเป็นเหตุการณ์ยิงที่เลวร้ายนะครับที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยที่ทำให้หลายภาคส่วนเข้ามาถอดบทเรียนเพื่อป้องกันและก็แก้ไขโดยเฉพาะเรื่องของการดูแลสวัสดิภาพสวัสดิการสุขภาพจิตของเจ้าหน้าที่รัฐที่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธรวมไปถึงกฎหมายการครอบครองอาวุธปืนด้วย เหตุการณ์ต่อมาครับ 24 มิถุนายน 2564 เหตุการณ์นี้เกิดเหตุคนร้ายแต่งกายคล้ายทหารใช้อาวุธปืนก่อเหตุยิงภายในโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดปทุมธานีทำให้ผู้ป่วยโควิด -19 ที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลสนามถูกยิงเสียชีวิต 1 รายโดยก่อนหน้านั้นนะครับคนร้ายรายนี้เขาก่อเหตุยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อย่านลาดพร้าวเสียชีวิตไปก่อนหน้า 1 รายโดยคนร้ายเองก็เป็นทหารเกณฑ์นะครับที่เคยอยู่หน่วยรบพิเศษป่าหวายลพบุรีเคยได้รับการฝึกฝนการใช้อาวุธมาเป็นอย่างดีและท้ายที่สุดครับยอมมอบตัวพร้อมกับรับสารภาพทั้งหมดคนร้ายรายนี้อ้างนะครับว่าเกิดจากอาการโมโหหลังไปซื้อเบียร์แล้วทำขวดเบียร์ตกแตกพนักงานร้านยืนยันให้จ่ายเงินซื้อตามเดิมจึงไม่พอใจชักปืนออกมายิง กลางดึกของวันที่ 3 สิงหาคมคุณผู้ชมปี 65 ปีที่แล้วเนี่ยเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นกราดยิงถล่มกันที่ลานตลาดอุบลสแควร์ห้างบิ๊กซี ตำบลในเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับทำให้คนที่มากินข้าวต้มรอบดึกตอนนั้นไม่รู้อีโนอีเหนอะไรครับวิ่งหนีตายกันจ้าละหวั่นเลยนะครับหลังเสียงปืนสงบครับพบผู้เสียชีวิต2รายแล้วก็บาดเจ็บอีก6รายทางตำรวจตรวจสอบพื้นที่พบปลอกกระสุนตกกระจายรอบนะครับกว่า 70 นัดแล้วก็พบรถยนต์รถจักรยานยนต์ของผู้บริสุทธิ์ได้รับความเสียหายอีก 5 คัน 6 ตุลาคม 2565 ครับคนไทยทั้งประเทศต่างตกใจแล้วก็เศร้าสลดไปตามๆกันกับการเกิดเหตุการณ์ที่อดีตตำรวจบุกกราดยิงที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจังหวัดหนองบัวลำพูส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตรวมผู้ก่อเหตุที่ปลิดชีพตนเองจำนวนทั้งสิ้น 38 คนเหตุการณ์กราดยิงแล้วก็อาชญากรรมที่เกิดจากอาวุธปืนที่เกิดขึ้นนะครับในเมืองไทยเนี่ยถูกตั้งคำถามตามมาต่างๆนานาหนึ่งในนั้นก็คือว่าผู้ก่อเหตุกราดยิงมักป่วยทางจิตจริงหรือไม่ครับทุกครั้งที่เกิดเหตุกราดยิงผู้คนมักจะตั้งข้อสันนิษฐานก่อนเลยนะครับว่าผู้ก่อเหตุมีอาการป่วยทางจิตจึงทำให้ก่อเหตุที่อำมหิตผิดมนุษย์ได้เช่นนี้ครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนักวิทยาศาสตร์เขาบอกแบบนี้ว่าผู้ป่วยทางจิตเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่มีแนวโน้มการก่อความรุนแรงอย่างเช่นผู้ป่วยโรคจิตเภทแบบหวาดระแวงที่มักจะมีอาการประสาทหลอนแล้วก็หูแว่วได้ยินเสียงว่าจะมีคนมาทำร้ายซ้ำร้ายครับผู้ที่ป่วยทางจิตส่วนมากเนี่ยมักเป็นเหยื่อจากความรุนแรงมากกว่าที่จะเป็นผู้ก่อเหตุด้วยซ้ำไปอย่างไรก็ตามครับเคยเกิดกรณีที่ผู้ป่วยทางจิตนั้นก่อเหตุความรุนแรงด้วยเช่นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาได้เสพยาเสพติดแล้วก็เรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์จนมีอาการประสาทหลอนตามมาเรื่องนี้ดร.ไมเคิลสโตนครับนักนิติจิตวิทยาที่เก็บข้อมูลการเรื่องของฆาตกรประมาณ 350 รายย้อนหลังไปกว่า 1 ศตวรรษคือ 100 ปีเลยนะครับกล่าวบอกแบบนี้ว่า 1 ใน 5 ของฆาตกรนั้นมีอาการป่วยด้วยโรคจิตแต่อีก 80% นั้นเป็นผู้ที่มีปัญหาชีวิตรุมเร้าอย่างเช่นคนที่มีอารมณ์โกรธความโดดเดี่ยวอารมณ์ซึมเศร้าแล้วก็ความขุ่นเคืองความหึงหวงเป็นสาเหตุครับเหตุการณ์ยิงหลายครั้งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกับกรณีผู้ที่ก่อเหตุเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าอดีตเจ้าหน้าที่รัฐได้กระตุ้นให้เกิดการเรียกร้องเรื่องของการควบคุมอาวุธปืนที่รัดกุมขึ้นในสังคมไทยการเรียกร้องเรื่องของสวัสดิภาพและการดูแลสุขภาพของข้าราชการชั้นผู้น้อยรวมไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐที่ต้องทำงานในสถานการณ์กดดันให้ได้รับการดูแลเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมเช่นนี้เกิดขึ้นในอนาคตอีกครับ และนี่คืออุทาหรณ์ที่นำมาฝากกันไว้นะครับกับเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตของผู้ปฏิบัติงานเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับและนี่ความห่วงใยของเรื่องดังหลังข่าวให้ติดตามกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านไปขอให้ทุกคนเก็บเอาไว้เป็นข้อคิดเตือนใจด้วยนะครับนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ